ฉันนั่งอยู่ริมแม่น้ำคงคา มองเหล่าช้างเล็มหญ้าอยู่ใกล้ๆ และทำสมาธิมันสงบมากและรู้สึกดีสุดๆ แต่แล้วจู่ๆแม่ฉันก็เดินมาหา ลูกจ๊ะ เราจะกลับไปที่อเมริกาแล้ว ฉันลืมตาและมองท่านด้วยความช็อกทำไมอ่ะ ฉันใช้ชีวิตที่อินเดียมาตลอด และพ่อแม่ก็ทำงานที่นี่ ฉันไม่อยากย้ายไป แม่บอกว่าเราจะย้ายไปที่อิลลินอยส์เราไม่มีทางเลือก ฉันรู้สึกเศร้ามากๆ แล้วการทำสมาธิที่ริมแม่น้ำของฉันพร้อมกับโขลงช้างล่ะ แล้วฉันจะต้องทำยังไงดีที่อเมริกา ไง ฉันชื่อว่าไมร่า และไม่นานนี้พ่อแม่ฉันก็กลับมาที่สหรัฐ ทุกอย่างดูแปลกใหม่สำหรับฉันไปหมด หลักๆเลยก็คือฉันกลัวการไปโรงเรียนใหม่ ฉันกลัวว่าเพื่อนใหม่จะไม่ยอมรับฉัน ทันทีที่ฉันเดินเข้าโรงเรียน ฉันรู้สึกถึงสายตาที่มองมา ฉันเดินเข้าห้องเรียน แล้วทุกคนก็เข้ามารุมล้อมฉัน เพื่อนใหม่ต่างชมผิวสีแทน และมองที่บินดิบบนหน้าผากฉันด้วย ฉันพอใจกับความสนใจที่ได้รับมาทำให้คุ้นเคยกับพวกเขาได้ง่ายกว่าที่คิดมาก จอห์นดูสนใจฉันเป็นพิเศษ เขาเป็นหนุ่มฉลาดและป๊อปที่สุดในโรงเรียน ฉันปลื้มมากที่เขามาสนใจ เราเดินอยู่ในโถงทางเดินช่วงพัก แล้วฉันก็เล่าเรื่องชีวิตในอินเดียให้ฟัง นอกจากเพื่อนร่วมห้องจะมารุมล้อม แต่นักเรียนห้องอื่นๆก็มา ในที่สุดก็มีเสียงน่ารำคาญดังขึ้นใกล้ๆ เกิดอะไรขึ้นฮะ ครูใหญ่ท่าทางหงุดหงิดเดินมา มองทุกคนด้วยสายตาเหมือนจะฆ่าแกง ตาครูจ้องมาที่ฉัน เธอมองตั้งแต่หัวจรดเท้าและขมวดคิ้วยิ่งกว่าเดิม ทำไมสภาพแบบเนี้ย มันคือชุดอินเดียค่ะ ขอโทษ ฉันชินกับการใส่แบบนี้แล้ว ครูไม่ยอมให้ฉันพูดจบด้วยซ้ำแล้วก็ด่าเรื่องที่ฉันเสียงดัง และบอกว่ามันทำให้ครูปวดหัว ครูสั่งให้พรุ่งนี้ฉันใส่อย่างอื่นมาแทน และบอกว่าให้ทำตัวดีๆ และเดินจากไป ฉันไม่พอใจมากๆจนพูดไม่ออกเลย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อย่าไปถือสาเธอเลย ครูเป็นนางแม่มด ไม่ชอบอะไรสักอย่างหรอก ระหว่างพักกลางวัน ฉันไปที่โรงอาหารโรงเรียนและนั่งลงที่โต๊ะว่างๆ แม่ฉันทำแกงอินเดียมาให้ และฉันก็กำลังกินมื้อเที่ยง แต่ว่าจู่ๆสาวหลายๆคนก็มานั่งข้างๆ หนึ่งในนั้นคือซาร่าเพื่อนร่วมชั้นฉัน อะไรเนี่ย ดูน่าสนใจนะ ฉันตักแกงใส่จานอีกใบแล้วก็ให้เธอลองชิมดู ถ้าถูกใจทีเดียว แต่ว่าก็เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นในคาบต่อมา จู่ๆซาร่าก็กุมท้องครวญครางแล้วก็วิ่งออกจากห้องไป ทุกคนหัวเราะเยาะเธอทันที เธอกลับมาตอนหมดคาบแล้วแล้ววิ่งมาหาฉันทันที เพราะว่าแกงงี่เง่าของเธอแท้ๆเลย เพราะว่าเธอไม่ชินกับของเผ็ดมากกว่า ซาร่าไม่ทันฟังจบเธอก็กุมท้องแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำอีกรอบ ฉันตามเธอไปแล้วก็รู้ว่าสร้างศัตรูซะแล้ว โรงเรียนวันถัดมาคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ทุกคนในห้องสนใจฉันอีกครั้ง แต่ฉันไม่ขอให้พวกเขาสนใจซะจะดีกว่า ซาร่าคือสาวป๊อปที่สุดของโรงเรียน และความเห็นของเธอก็สำคัญ เธอบอกให้สาวๆทุกคนกลั่นแกล้งฉัน พวกเขาล้อสำเนียงฉัน พูดจาน่ารังเกียจใส่ แล้วก็บอกให้ฉันหันกลับไปทางนั้น นี่มันหยามกันชัดๆเลย ทำไมพวกเธอทำกับฉันแบบนี้ ฉันไม่ได้ผิดสักหน่อยที่ซาร่าอยากกินแกงบ้านั่นน่ะ การฟังคำยั่วยุของพวกเธอมันยากมาก พอจบวันนั้นฉันก็อยากจะวิ่งออกไปไกลๆ คาบสุดท้ายก็คือคาบพละ ตอนนั้นเองฉันก็คิดอะไรออก จู่ๆฉันก็นึกถึงโยคะ นั่นต้องช่วยให้ฉันใจเย็นลงแน่ ในโรงยิมมีเสื่อยางอยู่ ฉันหยิบมาม้วนหนึ่งกางลงบนพื้นโถงทางเดิน แล้วเริ่มทำสมาธิ ฉันรู้สึกดีและสงบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัว ฉันนั่งริมแม่น้ำคงคามองเหล่าช้างกำลังเล็มหญ้าใกล้ๆ ไม่นานนัก ฉันก็ใจเย็นลง พอลืมตามา จู่ๆก็เห็นคนมากมายรอบตัวฉัน พวกเขาพูดคุยและมองฉันด้วยความแปลกใจ จอห์นดูแปลกใจมากที่สุด จู่ๆครูใหญ่ก็แหวกฝูงชนมาหาฉัน ไม่นะ ไม่เอาได้ไหมเนี่ย ครูดูโกรธยิ่งกว่าเมื่อวันก่อนเธอขมวดคิ้วพร้อมกับมองมาที่ฉัน เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ยฮะ ไมร่าไปห้องพักครูด่วนเลย พอเราไปถึงครูมิวก็ดุฉันที่รบกวนการเรียนการสอน ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ทำสมาธิเพื่อทำให้ใจสงบ จู่ๆครูใหญ่ก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ สะดุ้งและนวดขมับเพื่อให้ใจสงบลง ถ้าก่อความวุ่นวายและฉันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบโรงเรียนแล้ว ฉันไม่มีเวลามายุ่งเรื่องของเธอหรอกเข้าใจไหม จู่ๆฉันก็นึกอะไรขึ้นได้อย่าง รู้ไหมคะ โยคะไม่ได้ช่วยแค่ให้ใจเย็นลง มีเทคนิคพิเศษที่ช่วยให้ผ่อนคลายและบรรเทาอาการปวดหัวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดู ครูดูไม่ค่อยเชื่อฉัน แต่ก็ยอมลองดู ฉันสอนโยคะอาสนะให้ และสอนการหายใจที่ถูกต้อง และฉันก็อธิบายว่าต้องผ่อนคลายยังไง และเราก็ทำสมาธิด้วยกัน ฉันรู้ว่าครูหายปวดหัวแน่นอน ทำให้ไม่แปลกใจเลยที่มันได้ผล และครูมิวก็ตะลึงไปเลย เธอไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะหายปวดหัวแล้ว เหลือเชื่อเลยนี่นะ มันได้ผลด้วย นี่ฟังนะ เอาไว้เธอช่วยสอนฉันอีกได้หรือเปล่านะฮะ ทำแบบนี้กันอีกรอบได้นะ ฉันบอกครูว่าฉันจะสอนโยคะแบบอินเดียให้ถ้าคุณครูนั้นอยากรู้ ดังนั้นครูมิวต้องสัญญาว่าจะช่วยฉันปรับตัวเข้ากับโรงเรียนนี้ คิดดูสิคะ ครูชมว่าฉันเจ๋งมาก ไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำชมจากครูขี้โมโหงั้นน่ะ ตอนฉันออกมาจากออฟฟิศครู ฉันก็เผลอเปิดประตูชนกับซาร่าเข้า ปรากฏว่าเธอพยายามแอบฟังที่เราคุยกันพร้อมกับเพื่อนๆ พอฉันออกมาที่โถงทางเดิน พวกเธอก็กัดฉันร้ายๆ ทีนี้นางแม่มดก็ไม่ปล่อยเธอแน่ จู่ๆประตูออฟฟิศก็เปิดออกอีกครั้งและครูมิวก็ดูพึงพอใจที่ออกมาจากห้อง ไมร่าขอบคุณอีกครั้งนะ ครูเพิ่งนึกอะไรออก เพื่อนฉันเป็นเจ้าของร้านขายของอินเดีย แล้วฉันจะขอบัตรส่วนลดราคามาให้ถ้าอยากได้ จะเอาไปซื้อธูปเสื่อหรืออะไรก็ได้ที่ต้องการใช้อะแน่นอนว่าฉันตกลง ฉันกะจะซื้อธูปสำหรับทำสมาธิพอดี ซาร่ากับเพื่อนๆกัดฟันกัดกรอด พวกเธอยั่วมากที่ครูใหญ่เริ่มทำดีกับฉัน และไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย คือเพื่อนร่วมห้องต่างบอยคอตฉัน และฉันก็หมดความหวังที่จะหาเพื่อนใหม่แล้ว แต่อีกด้านหนึ่งตอนนี้ครูใหญ่ก็ใจดีกับฉันแล้ว พอฉันมาที่โรงเรียนวันรุ่งขึ้น ฉันก็คิดเอาไว้ว่าน่าจะมีคนมาแกล้งกัน แต่ทุกอย่างกลับเป็นไปได้ด้วยดี เพื่อนร่วมห้องดูไม่สนใจฉัน ฉันนั่งลงและอ่านหนังสือ แต่ว่าจู่ๆก็เห็นอะไรแปลกๆ ทุกคนจ้องฉัน พวกเขาซุบซิบอะไรกันและชี้มาทางฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ มีอะไรติดหน้าฉันเหรอ แต่แล้วหนุ่มคนนึงก็ชี้มาเก้าอี้ฉัน ฉันลุกขึ้นก็เห็นว่ามีเข็มหมุดอยู่ ตกลงว่าเป็นเรื่องนี้เหรอ พวกเขาพยายามจะแกล้งฉัน พวกเขานึกว่าฉันจะนั่งลงและกรี๊ด แต่ก็ต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ ฉันกลั้นขำไม่อยู่เลยค่ะ เพื่อนร่วมห้องจ้องฉันด้วยความช็อก ตอนอยู่อินเดีย ฉันนอนบนตะปูระหว่างเรียนโยคะน่ะ ก็หมุดแค่นี้ไม่ระคายเคืองหรอก ไม่รู้สึกอะไรเลย ทุกคนช็อก โดยเฉพาะซาร่าที่เป็นคนลงมือ มีหลายๆคนมาที่โต๊ะฉันแล้วก็ขอให้ฉันเล่าเรื่องตะปูมากกว่านี้หน่อย แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงประกาศจากลำโพง ครูบอกว่าให้ฉันไปที่ห้องพักครูใหญ่ ฉันประหม่าเลย ฉันทำอะไรผิดอีกเหรอ เพราะนั่งบนหมุดเหรอ ฉันเดินไปที่ออฟฟิศครูมิวรู้สึกเหนื่อยๆ แล้วปรากฏว่าฉันกลัวไปเสียเปล่า วันนี้คณะกรรมการมาที่โรงเรียนเรา ครูใหญ่ประหม่าเพราะเรื่องนั้น ก็เลยขอให้ฉันช่วยผ่อนคลาย เราทำสมาธิด้วยกัน และครูก็รู้สึกดีขึ้น นี่มันเหลือเชื่อเลย ครูอยากให้เธอสอนทุกคนในโรงเรียนด้วย จู่ๆฉันก็คิดไอเดียใหม่ขึ้นมา อันที่จริงจัดการให้ได้นะคะ ถ้าครูให้หนูใช้ห้องประชุมว่างๆ หนูก็ตั้งชมรมโยคะได้ ครูใหญ่ชื่นใจเลยตอนที่ได้ยินอย่างนั้น ครูใหญ่ตกลงแล้วก็ให้บัตรลดราคาตามที่สัญญาไว้ ซื้อของที่ต้องใช้สำหรับชมรมได้เลย ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันมั่นใจว่าตัวเองต้องเจอคนคอเดียวกัน และหาเพื่อนใหม่จากชมรมได้แน่ ห้องประชุมที่ฉันใช้ต้องทำความสะอาดก่อน วันรุ่งขึ้นฉันติดโปสเตอร์รอบโรงเรียนและตามหาคนมาช่วย แต่ไม่มีใครมา ก็ฉันเลยทำคนเดียวทุกอย่างลำพัง ใช้เวลา 2-3 วันแต่มันก็คุ้ม ฉันเอาขยะในห้องประชุมไปทิ้ง และพอเสร็จมันก็สะอาดแวววับเลย ฉันใช้บัตรส่วนลดซื้อเสื่อธูปทำสมาธิ และก็ตะเกียงน้ำมันหอม จากนั้นฉันก็ประกาศเปิดชมรมโยคะเชิญทุกคนมาร่วมด้วย ฉันจัดการประชุมครั้งแรกในวันรุ่งขึ้น ฉันประหม่าสุดๆ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ที่กังวลที่สุดก็คือกลัวว่าซาร่ากับเพื่อนจะมาก่อเรื่อง แต่ว่าจู่ๆมีพวกผู้ชายมาร่วมด้วย หนึ่งในนั้นคือจอห์น แน่นอนว่ามันแปลกนิดหน่อยนะ แต่ฉันก็ดีใจ ถ้าซาร่ากับเพื่อนๆไม่อยู่ ก็ไม่มีใครพยายามกวนแล้ว ตอนเริ่มคลาสเรียนเรานั่งบนเสื่อ แล้วทำท่าอาสนะหลายแบบให้นักเรียนดู พวกผู้ชายพยายามทำตาม แต่จู่ๆก็เริ่มไอ ฉันเองก็รู้สึกจุกๆในคอและน้ำตาไหลด้วย มีกลิ่นเหม็นโชยมาจากธูปที่จุด พวกผู้ชายเอามืออุดจมูก แล้วก็วิ่งออกจากห้องไปเลย ห้องเรียนที่ฉันตั้งใจเตรียมการโดนขัดจังหวะ ฉันอยากจะร้องไห้ออกมา ไม่ใช่เพราะว่ากลิ่นเหม็นแต่มาจากความสิ้นหวัง ฉันเข้าไปดูธูปใกล้ๆ แล้วรู้ว่ามันโดนสับเปลี่ยน จากนั้นฉันก็เห็นคนแอบมองจากหน้าต่าง ซาร่านั่นเอง ทันทีที่ฉันเห็นเธอ เธอก็รีบหนีไปทันที เธอต้องเป็นคนสลับธูปแน่นอน จะเป็นใครไปได้อีกล่ะ ฉันโกรธมาก แต่แล้วฉันก็ทำอาสนะแล้วก็ใจเย็นลง ฉันรู้ความโกรธไม่ช่วยอะไร วันรุ่งขึ้นจอห์นมาหา เขาบอกว่าเสียใจที่คลาสของฉันโดนก่อกวน น่าเสียดายนะที่คลาสโยคะของเธอไม่สำเร็จ และตอนนี้หอประชุมกลับไปโล่งแล้ว แน่นอนว่าเกิดเรื่องขึ้นมันไม่ดี แต่ฉันจะไม่ปิดชมรมเพราะว่าอุบัติเหตุเล็กๆหรอกนะ จอห์นกอดฉันอย่างดีใจ แล้วซาร่าก็โผล่มาที่ปลายทางเดิน ทุกคนในโรงเรียนรู้ดีว่าเราตีกัน และจ้องพวกเราอย่างสนใจ ตอนซาร่าเดินผ่าน เธอก็ชนฉันแล้วก็ใช้ไหล่ผลักด้วย จอห์นบอกฉันเบาๆว่าอย่าถือสาเลย ฉันก็เลยเงียบไป หลังเลิกเรียนก็ได้เวลาเรียนโยคะรอบใหม่ ครั้งนี้ฉันเช็คทุกอย่างอย่างถี่ถ้วน แต่ว่าพอฉันมาถึงห้องประชุม จู่ๆฉันก็นึกได้ว่าทำกุญแจหายและเปิดไม่ได้ ไม่เห็นเข้าใจเลยว่ามันหายไปตอนไหนอ่ะ เพราะว่ามันแขวนอยู่ที่คอฉันเนี่ย จู่ๆฉันลองคิดดูก็นึกถึงซาร่าตอนที่ผลักฉันเมื่อเช้า เธอจงใจขโมยกุญแจไปแน่เลยฉันโกรธมากจนอาสนะหรือการทำสมาธิก็ช่วยไม่ได้ ฉันไปเจอซาร่าที่ห้องล็อกเกอร์พร้อมกับสาวๆคนอื่น พอฉันเดินเข้าไป พวกเธอก็รีบรวมกลุ่มและเอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลัง มันไม่ตลกแล้วนะ เอากุญแจมาเดี๋ยวนี้เลย กุญแจไหนอ่ะ ไม่รู้เลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะ กุญแจห้องประชุมไง อันที่เธอขโมยไปอ่ะ ฉันจะได้ไปสอนโยคะไม่ได้ไง ซาร่าเอานิ้วมาหมุนที่ขมับ และก็บอกว่าเธอไม่ได้เอากุญแจอะไรไปเลย พร้อมกับเปิดล็อกเกอร์ให้ดู เธอพูดอย่างมั่นใจจนฉันเกือบจะเชื่อเธอแล้ว แต่พอซาร่าเปิดประตู กุญแจก็ร่วงลงมา ฉันพูดไม่ออกเลย ต้องด้านขนาดไหนถึงโกหกฉันได้น่าเชื่อถือขนาดนี้ ฉันโทรหาจอห์นแล้วบอกว่าเจอกุญแจแล้ว และเราจะจัดการสอนกัน พอเราพร้อมหนุ่มๆคนอื่นก็เข้ามาในห้องประชุม เราก็ต้องค้างอยู่ตรงนั้น เสื่อโดนกรีดขาดเป็นชิ้นๆ กระจกโดนทุบ และธูปทั้งหมดก็กระจัดกระจายกันอยู่บนพื้น น้ำตาแห่งความโกรธไหลออกมา ซาร่าเอาอีกแล้วเหรอ ทำไมเธอไม่ยอมหยุดยุ่งกับฉันสักทีอะจอห์นรีบเข้ามากอดฉันและปลอบใจ อย่าเศร้าเลยนะ ใช่ มันไม่ได้ผล แต่เราลองแล้วนะ ฝันไปเถอะนะฉันไม่คิดจะยอมแพ้หลังจากเจอเรื่องแค่นี้หรอกนะ ฉันไม่ยอมให้ซาร่าเอาชนะฉันได้หรอก ฉันขอให้พวกผู้ชายช่วยทำความสะอาด แต่พวกเขาบอกว่าไม่คิดจะเข้ามาช่วย แล้วก็รีบกลับไป ดูแปลกนิดหน่อยนะ พวกเขาไม่สนใจโยคะเลย คนเดียวที่เหลือคือจอห์นแต่ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากช่วยฉันด้วยเหมือนกัน เขาเอาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ประกอบเองเข้ามาในห้องประชุม ระหว่างที่หุ่นยนต์นั้นทำความสะอาดอยู่ จอห์นก็ถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยมือถือ ฉันถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้น เขาบอกว่าต้องใช้วิดีโอทำรายงานวิทยาศาสตร์ 2-3 วันหลังจากนั้นฉันก็พร้อมคลาสโยคะอีกครั้ง ฉันเช็คทุกอย่างให้มั่นใจว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมล่วงหน้าแล้ว อะไรก็หยุดฉันไม่ได้แล้ว ครั้งนี้ต้องได้แน่ ตอนช่วงพักครูใหญ่มาหาฉัน วันนั้นคณะกรรมการมาที่โรงเรียนอีกครั้ง และครูมิวก็ประหม่ามาก เธอบอกว่าพวกเขาจะมาดูคลาสโยคะว่าเป็นยังไง พอรู้แล้วก็ทำเอาฉันประหม่าขึ้นมาหน่อยๆฉันเลยรีบตั้งสติเอาไว้มีแต่พวกผู้ชายมาที่คลาสเหมือนเคยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีและในที่สุดฉันก็สงบใจดนตรีผ่อนคลายคลอระหว่างที่เราทำอาสนะหลายๆแบบจู่ๆสัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้นอะไรเนี่ยแน่นอนว่าวินาทีนั้นคณะกรรมการมาที่ห้องประชุมทุกคนค้างอยู่ตรงนั้นแล้วจ้องด้วยตาเบิกโพลงน้ำพุ่งออกมาจากเพดานเสียงไซเรนดังทั่วห้องประชุมและฉันก็วิ่งไปรอบๆด้วยความแตกตื่นพยายามปิดมันพอสัญญาณดับลงกรรมการทุกคนก็เริ่มดุฉันและครูมิวมันไม่แฟร์เลยล่ะค่ะและฉันรู้สึกหัวเสียมากจนเกือบจะร้องไห้ออกมาแล้วอะ พวกเราไม่ผิดนะคะเป็นเพราะว่าซาร่าคนเดียวเลยเธอเอาแต่ป่วนชมรมของหนูจริงๆแล้วโยคะปลอดภัยและมีประโยชน์มากนะคะขนาดครูมิวยังหายปวดหัวได้เลยแต่สมาชิกกรรมการกลับไม่ฟังฉัน เขาบอกว่าจะตัดงบประมาณโรงเรียนฉันอยากจะเถียงต่อแต่ว่าจู่ๆจอนก็ขยิบตามาให้ฉันแล้วก็กระซิบเดี๋ยวฉันช่วยเองเขาไปหาสมาชิกกรรมการแล้วก็เอาวิดีโอหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเขาที่เก็บขยะในห้องประชุมให้ดูผมมีคำแนะนำ เราจะปิดชมรมงี่เง่านี่แล้วก็เปิดชมรมหุ่นยนต์แทนเราจะจัดกันที่ห้องประชุมนี่เลยครับ บอกว่าฉันช็อกอย่างน้อยไปเลยแหละค่ะฉันไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเขาพูดว่าอะไรนะ หลังคณะกรรมการไปฉันก็ถามว่านี่มันเรื่องอะไรในที่สุดจอห์นก็บอกความจริงปรากฏว่าเขาวางแผนทุกอย่างไว้นานแล้วเขาเห็นว่าฉันลงแรงไปเท่าไหร่และห้องประชุมนี้ดูดีขนาดไหนเขากับเพื่อนๆตัดสินใจจะยึดเป็นของตัวเองเพื่อทำงั้นเขาก็เลยมาเข้าร่วมคลาสเพื่อสร้างปัญหาให้เรื่อยๆเพราะงั้นเขาเลยพยายามบอกให้ฉันยอมแพ้จอห์นเป็นคนขโมยกุญแจที่โถงทางเดินด้วยเขากอดฉันก่อนซาร่าจะเดินมาชนแล้วเขาก็เอากุญแจไปใส่ไว้ล็อกเกอร์ของเธอเขาโปรแกรมสัญญาณกันไฟไหม้ให้ดับถูกจังหวะด้วย ใช่เขาเป็นหนุ่มฉลาดที่สุดในโรงเรียน ฉลาดที่สุดแล้วก็ร้ายที่สุดด้วยแต่ฉันยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมซาร่าถึงมาแอบดูที่หน้าต่างและเธอกับเพื่อนๆซ่อนอะไรไว้หลังจากที่ฉันไปที่ห้องล็อกเกอร์กันแน่ฉันไปหาเธอและถามทุกอย่างให้รู้เรื่องตอนแรกซาร่าไม่อยากตอบแต่ในที่สุดเธอก็ยอมคำตอบของเธอทำฉันแปลกใจยิ่งกว่าตอนที่รู้ว่าจอห์นหักหลัง ฉันแอบดูเธอเพราะว่าฉันสนใจโยคะแล้วก็เริ่มแอบลองทำดูแต่ฉันหยิ่งเกินไปจนไม่กล้าจะเข้าไปเรียนกับเธอวันนั้นเราซ่อนเสื่อโยคะที่ล็อกเกอร์ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่อยากเชื่อเลยจริงๆห้องประชุมที่ฉันทุ่มเทมากโดนมอบให้กับชมรมหุ่นยนต์แล้วแต่ฉันไม่สิ้นหวังแล้วก็จัดคลาสโยคะข้างนอกแทนมันดีกว่าเดิมอีกค่ะเหมือนที่อินเดียเลยอย่างเดียวที่ขาดก็คือช้างเล็มหญ้าใกล้ๆนี่แหละตอนนี้ส่วนใหญ่มีแต่สาวๆมาเรียนด้วยซาร่ากับครูมิวก็มาด้วยฉันดีใจมากที่ได้เจอคนคอเดียวกันและได้เพื่อนใหม่แล้วคุณเคยลองทำสมาธิบ้างไหมคะบอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย